เนาะสบายดีเทื่อนึง มื้อนี้เป็นวันที่ เนาะสิบสาม เดือนพฤษภา ปีสองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ข้าพเจ้ากำลังเดินทางจาก อุดร มา หนองคาย เพื่อมาธุระหน่อยนึง เนาะเนื่องจากว่าข้าพเจ้า เนาะ อาศัยอยู่ รักษาสุขภาพอยู่ อุดร โรงหมอพยาบาลอุดร แต่ว่าเวลามีเวียกมีหยังก็เวียกมันก็อยู่หนองคายพี่ขับรถมา เวียกของมันเวียกนักหนาดอกก็เวียกพอได้ช่วยครอบครัวอยู่ทาง ฝั่งลาวพุ่นไปหน่อยนึง เป็นเวียกส่วนตัวดอกเนาะบ่อยากอธิบายหลาย แต่อธิบายว่าเดี๋ยวนี้กำลังเดินทาง จาก อุดรมาหาหนองคายอยู่ในช่วง รอยต่อระหว่างอุดร เนาะและหนองคาย ช่วงโควิดก็คือเห็นนั่นแหละ ก็ถือว่ารถประเทศลาวก็สิบ่สามารถข้ามมาได้ นอกจากรถขนส่งเครื่องขนส่งเครื่องเขาก็ให้ส่งแต่ ฮอด อันน่ะปากทาง ขัวมิตรภาพ ลาวไทยหั่นเท่านั้นซื่อๆเขาบ่ให้มา แล่นมาฮอด พี่ใดอุดรบ่ได้ได้ได้อยู่แบบ อันมาหาบริษัทตนเอง รถขนส่งเนาะบริษัทตัวเองก็ต้องอยู่ อันหนองคายอยู่ใกล้ชายแดนนั่น เท่านั้น เกินนั้นเราก็บ่ให้มา ถือว่าการขนส่งนี่ได้ปกติ อยากมีเครื่องมีของส่งเครื่องส่งของก็ถือว่าปกติหมดได้หมด บ่ได้แต่พวกมาเที่ยวลีนมา ช้อปปิ้งมาบ่ได้แล้วเบิดเบิดสิทธิ์ คนก็ยังมาบ่ได้รถก็แฮ่งมาบ่ได้ เนาะ ข้าพเจ้าก็จำเป็น เพื่อความสะดวกก็จำเป็นได้ ซื้อรถกระบะตัวนี้แหละพอได้แล่น บะที่ว่าราคามันถูกสุด อันนี้เอาความจริงให้ฟังอันที่ซื้อแนวดีก็ แนวซื้อชั่วคราว กระบะแต่ว่าซื้อออกห้าง บ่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 ซื้อมือสองเขาเจ้าบ่มัก บ่มักแล้วก็บ่กล้า ขี่ขับรถมือสอง บ่มั่นใจ ซื้อออกห้างโลด ขึ้นทะเบียน เป็นของตัวเองเลย แล้วไป นั่น พอได้แลน ไปมาระหว่าง เนาะ อุดรหนองคาย ไปอยากไปใส่ก็ได้แหละสิทธิของเราแต่ว่าช่วงโควิดเขาก็บ่กล้าไปไกลๆเคยไป ครั้งเดียวไปพัทยานะ แล้วช่วง ช่วงนะ สงกรานต์เนาะสงกรานต์ผู้ใดก็ไปเนี่ยตอนนั้นมันก็บ่มีเลยบ่บ่ยังบ่มีข่าว วันที่เก้าเขาจะออกเดินทางไปพัทยา ตอนนั้นก็ยังบ่มีข่าวเริ่มสิมีข่าวว่าจะไป วันนี้ขับรถไปได้ไปฮอดพัทยาวันที่เก้าตอนแรงฟังข่าวโด มันระบาด อยู่พัทยาบางละมุงนี่ มือละ สี่ห้าสิบคนแหละ ตอนข้าพเจ้ามาฮอดที่เก้าเนาะอยู่พัทยาถือว่า ระบาดอยู่พัทยาบางเขาเขาเจ้าส่วนหลักเขาเจ้ามักว่าบางละมุง เพราะมันเป็นเมืองบางละมุงเนาะ พัทยามันจะย่อมเป็นบ้านอันหนึ่งน้อยๆของเมืองบางละมุง มันเจริญมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นเมืองพิเศษเมืองพัทยา เขาส่วนหลายเขาจะว่าข้อมูลส่วนหลายเขาจะว่าเมืองบางละมุงก็เป็นพัทยาแหละ แถวพัทยาเลยแหละอันบางละมุง อันบางละมุงเออจอมเทียนที่ค่อยเป็นจอมเทียน เขาเป็นบางละมุงเลยมันตัวพัทยาเลยพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้ อืม อืม หนองพลือหนองปลืออย่างกับแมนพัทยาหมดละ ไปฮอดปั๊บ โอ้ พัทยาเกือบ สองร้อยกว่าคนละ ในเมืองพัทยาติดโควิด สิบเก้า วันที่สิบมา เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสามร้อยสี่ร้อยขึ้นโอ้ เขาเจ้าขับรถไป ชายหาดเนาะวันที่สิบ คนเต็ม <laughs> รถไทยเต็ม คนคือบ่ย่านแท้ก็อย่างว่าที่สี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ มือสงกรานต์ไปหัวเออไปบางแสนเนาะวันที่สิบ สามสิบสอง บางแสนนั้น บ่มีบนจอดรถ วิ่งมันจอดอีหลีแล้ว เลียนกัน สี่เลนกันเลียนจอดจนให้คน วันอย่างเอาโลด บนจอด ติด ติดแท้คนนี่โอ้ข่อยเจ้ายังคืนอยู่รถลายปานนี่ฮะนะ คนมันสิบ่ใกล้ๆกับสิบ่ติดโควิดไปหมดแล้ว ก็ผู้ใหญ่ญาตินะครับจะบ่กล้าลงจากรถ เนาะขับรถไปก็ถ่ายเอาคลิปอยู่ในรถเอาคือแบบนี้แหละ บ่กล้าลงจากรถเลยฮะเสยถ่ายรูปเบิ่งโถๆๆจักสิไปจอดใส่บ่มีบ่อนจอดรถก็ติดอีก ท้ายก็ได้ขับกลับ มา พัทยาคือเก่าพอพักอยู่พัทยาดิ เนาะบ้านข้าพเจ้า พัทยาดิ มื้อต่อมามื้อนี้มื้อมื้อสุดท้ายของสงกรานต์ก็ไประยองว้าไประยองกัน บุยมันจอดรถติด หาดแม่ลำพึงหาดอันนั้น อันนั้นอย่างบ้านเพหาดอีหยัง รถเต็มบุยมันจอดอีกเลยคนก็บักหลายๆ เนาะหาดพะยูน คนเต็มหาดพะยูนบ่กินข้าวแซ่บๆอาหารบ่แพงเนาะ อาหารทะเล แต่ว่าบ่ลีนมัน ทะเลมันก็บ่อยากสะอาดปานใดมันเป็น บ่อนเขาจอดเรือหาปลานี่ กับคันว่าเราไปอยู่โรงแรมหั่นน่ะ แถวบ้านสางเนาะ คันเราไปอยู่โรงแรมหั่นแม่น โรงแรมมันแม่นเคยไปพักโรงแรมมัน อะไรอย่าง รอยัลคลิปคลิป ของของของบ้านสางเนาะ อยู่จอมภู พักเทื่อหนึ่งได้โดนพุ่นแหละ ชุดนี้บ่ได้พักเพราะบ่กล้าแล้วมีขี่รถ ถ่ายรูปซื่อ ฮอดหนองคายแล้วบัดเนาะ เอ้า หนองคายเขาเจ้าก็สิได้ ขับไปไปเบิ่งจังซี่แหละถึงกว่าว่าได้เห็นว่าหนองคายเป็นแนวใดรถติดบ่ ก็ไปแนวนั้นแล้ว รถหลายบ่ชีวิตการเป็นอยู่ของ คนหนองคายเป็นแนวใด จังหวัดหนองคายแล้ว บ่อนเขากวดรถหั่นนะบ่อนเขาตันไว้ให้รถแล่นเลนเดียวกัน อืมผู้ใดคนลาวข้อยก็สิรู้ดอกขับรถมา นะครับได้แต่เลนเดียว ขับหลายเลนบ่ได้ วันนี้นะ กัน ขนสอบขนส่งก็มี คือเก่า มีหลายคือเก่า รถขนส่งนี่ละลาย เพราะว่ามันส่งเครื่องไปไป ส่งเครื่องข้ามไปฝั่งลาวเด้ เครื่องก่อสร้างเครื่องอย่างลาวต้องการ บ่มีบ่มีหยุดและบ่มีห้ามแล้วส่งไปส่งไป ส่งไปฮอดชายแดนนั่นดอกฮอด สางท่านาแล้งแล้วก็ ถ้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็เขียนตู้คอนเทนเนอร์กันแล้วก็แล้ว เนาะเขาเขียนตู้คอนเทนเนอร์กันเอาเขียนบ่หมายความว่ายกตู้คอนเทนเนอร์ จากรถไทยมาใส่รถลาว รถสบาย เดี๋ยวนี้กำลัง อันระบาดเรื่อง แกนหมาก ทุเรียน เนาะ หมากทุเรียนนี่เขาเจ้าเจ้าบอ เอามาทั้งอัน หนองคายนครหลวงเวียงจันทน์หรือ ทุเรียนทุเรียนเดี๋ยวนี้เนาะ ทุเรียนเขาเจ้าเอาไปทั้ง นครพนมเด้อ ทวิตข้าพเจ้าก็แปลกๆเนาะ ไปยังเขาเจ้าคอยเอาไปทั้งนครพนม ส่งทุเรียนออกนอกประเทศนะ export ส่งไปจีน หมายความว่า จากนครพนมข้ามไป ฝั่งลาวเนาะท่าแขกแล้ว ก็ตู้คอนเทนเนอร์ ยกตู้คอนเทนเนอร์ใส่รถเวียดนามแล้วรถเวียดนามมาหับ ไป แล้วเวียดนามก็ส่งต่อไป ส่งต่อไปฮอดชายแดนจีนเพื่อทางเหนือของเวียดนาม เขาเจ้าก็เคยถาม ผู้เขาเจ้าขนส่งมันไปยังเจ้าว่าขึ้นไปทางเหนือ เงาะทุเรียนนี่ ทุเรียนมาจากเมืองจันทบุรีมาจากเมืองชุมพรทางใต้ก็มาจากชุมพร บ่หมายความว่า ทุเรียนชุมพรเด้อ ทุเรียนที่อยู่ภาคใต้เขาจะเอามาไว้มาเป็นรวมศูนย์อยู่ ชุมพรนั่นเบิด ส่วนหลายอันนี้ว่าส่วนหลาย เพราะมันเป็นโกดังใหญ่สางใหญ่เขาเก็บซื้อจากทุเรียนจากภาคใต้แม่นอยู่ชุมพรนั้น คันว่าอยู่ฝั่งตะวันออกก็แม่นจันทบุรีซีแม่นทุเรียนระยองทุเรียนจันทร์ทุเรียนอย่างอย่างกับ เขาเก็บซื้ออยู่จันทบุรีหมด เป็นโกดังใหญ่เพราะว่า ทุเรียนนี่มันบ่แม่นว่า ซื้อเก็บไว้แล้วส่งรถเด็ก ต้องซื้อต้องเลือกอีกเขามีเขาเอิ้นเขามีพวกเลือกพวกนั้นแบบวีซ่าสปอร์ต เลือก เลือกอัน ได้หน่วยใหญ่ๆหน่วยบ่หน่วยบ่ได้มาตรฐานเขาก็บ่เอา นั่นน่ะ เลือกแล้วเขาก็ต้องไปบ่มบ่มทายาเด้ บ่มทายามันจะค่อยสุก สุกเบิดทั้ง บ่มทายาปะไว้อีกจักมื้อหนึ่งพุ่น ว่าง่ายเลย ทายาหั่นน่ะ ทายาแล้วหั่นต้องได้ เอาเข้าแก๊ส เข้าแก๊สเป็นหาวได้เฮาแก๊สนึงหั่นมีสี่หน่วย เนาะ ประมาณเออสี่หน่วยแหละบ่มีเกินบ่มีรุดละพอดีเลือกเอาในเข้าแก๊ส ทั้งลุมสองทั้งสองเป็นสี่หน่วยคั่นเอากระดาษคั่นไว้ เจาะเป็นหูเป็นหูหู แล้วบ่แม่นนะเอาเอาใส่แก๊สแล้วบน เอาตั้งกันตั้งมีวิธีตั้งบ่อยติดๆกัน ให้มันระบายกินน้ำยาอีก นั่นน่ะ อันนั้นก็อีกจากมือนึงพุ่นได้หรือว่าเครื่องมือพุ่นล่ะ แล้วเขาไปแทกอุณหภูมิมันเหรอ อุณหภูมิมันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ใครเจ้าเขาบ่มีทราบเท่านี้ เจ้าเล่าฟังกันจื้อบ่ได้เบิด แทกอุณหภูมิให้มันได้เท่านี้นี่แล้วจึงค่อยเอาขึ้นใส่รถ ใส่คอนเทนเนอร์หั่น แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์หั่นก็ แม่นตู้เย็นเด้มีเย็นเป็นตู้เย็น ก็ปรับอุณหภูมิอีก จะเอาเลียนเลียนเลียนใส่ตู้คอนเทนเนอร์กับ ตู้เย็นอีกปรับอุณหภูมิได้เลยเป็นมื้อทั้งเทื่อครึ่งมื้อพุ่น ปรับ ปรับได้แล้วจึงอุณหภูมิได้จึงค่อยว่ารถจึงค่อยออกเดินทาง ขันจากจันทบุรีไป เนาะ ไปนครพนมหั่น ประมาณ อันนั้นให้ชื่อว่ามือหนึ่งเนาะมือหนึ่งไว้มือหนึ่งประมาณสิบสอง สิบสามชั่วโมง คัดออก คัดออกมื้อแลงเนาะพอดีฮอดมื้อเช้า พอดีมื้อเช้าด่านเปิดเก่าข้ามไปเลย บางคนเขาเจ้าคืออะไรเขาเจ้าออกตอนสองสามบ่ายสามโมง คัดบ่ายสามโมงก็ฮอดพุ่นตอนเช้า ตอนเช้าประมาณ ประมาณสองสามโมงแหละก็จะก็นอนได้นอน นอนลีนอยู่ นั่นแหละ อยู่ ด่านทางไทยฮะ นอนลีนอยู่ด่านทางไทยฮะ แล้วพอดีด่านเปิดหกโมงเขาเจ้าก็เริ่มข้ามมาเนาะ ข้ามมาแล้วก็มาฮอดเวียดนะเออมาฮอดอันท่าแขกด่านท่าแขกแล้วรถเวียดแล้วรถเวียดรถเวียดคันใหญ่ใหญ่กว่ารถไทยอยู่ รถลากรถเวียด แล้วเขาก็ยกรถยกอ่าตู้คอนเทนเนอร์รถ ของรถ อัน เนาะตู้คอนเทนเนอร์ของรถ ไทยหัน ไปใส่ตู้คอนไปใส่ คอนเทนเนอร์เดียวนั่นแหละไปวางใส่เทรลเลอร์ของรถเวียด มันมันพอดีมันแล้วแต่บริษัทเด้บริษัท ไผบริษัทมันจ้างเด้ มันเข้ากันโป๊ะโลดแล้วตู้เย็น แล้วก็เวียดทางก็ขับต่อข้าม ไป อัน เวียดนาม ไปเวียดนามแล้วขึ้นไปทางเหนือเวียดนามแล้วก็ ไปส่งให้จีนอยู่ชายแดนทางเหนือของเวียดนามมาแล้ว เนาะ เวลามือ ไผ อันนี้ไผสิว่าเว้าตัวเว้าหยัง เขาเจ้าก็บ่เห็นดอกเขาเจ้าก็แม่นเนาะศึกษาเบิ่งอยู่ใน YouTube ในหยังแล้วก็ถามเพื่อนๆ เฮ็ดธุรกิจเนาะ ตอนนี้ระบาดขนาดจะอยู่ ด่าน นครพนมมันมีแต่รถ มักทุเรียนนะ มักทุเรียนทั้งนั้น เอามาแต่ชุมพรได้เอามาแต่จันทบุรีได้ หยุด บ่เอาขึ้นเหนืออาจจะยังบ่ขึ้นเหนือเพราะว่า เหนือมันไกล ไกลราคาขนส่งก็แพง เนาะค่าขนส่งก็แพงแล้วพันไปข้ามไปลาวแล้วนะฝั่งลาวอยู่ห้วยทรายเนาะ แล้วก็ขนส่งรถลาวมันก็บ่ค่อยมีมาตรฐานได้ซ้ำ ซ้ำของเวียดนามเนาะ แล้วคันรถจีนเนาะก็ ราคาก็แพงมันไล่แล้วน่ะ เขามาไล่เบิ่งแล้วก็ไกลอีกบัดนี้ทางมันไกลเพราะมันได้โค้งไปพุ่น ซัว กลับพื้นไป มาเก้าไปเซี่ยงไฮ้ไป ปักกิ่งมันไกลดิ ใช้รถไฟก็ได้ เนาะเจ้าก็เลยว่าเอาไปทางเวียดนาม ส่งลงท่าแขกเนาะท่าแขกแล้วก็ หับจากท่าแขกแล้วก็ไป ทางเส้นทางเลขสิบสองนั่นแหละฮอด ชายแดนแล้วก็ซักขึ้นเรือ เป็นโดยเวียดนามเองครับนั่นน่ะรถลาว บ่ครับเพราะเวียดนามเขาเขาขับเก่ง บ้านเขาละราคาขนส่งน่ะ เขาเอาเขาอึดเลยนะ ราคาก็บ่แพงถ้าราคาแพงคนมันก็เลือกเอา ไปทางนี้ เนาะ เรื่องการขนส่ง ทุเรียนเด้อการขนส่งทุเรียน ส่ง export ไปประเทศจีนจากประเทศไทยไปประเทศจีนโดยผ่าน ประเทศลาวทาง ท่าแขกเนาะนครพนมข้ามไปท่าแขกแล้วก็ ทางเลขสิบสองนี่แหละ แล้วก็ไป ฮอด เวียดนามฮอดเวียดนามแล้วก็ ซักใส่ทางเหนือพุ่นแหละ ชายแดนทางเหนือของเวียดนาม ฮอด จีนปั๊บ จีนมันกับ เนาะ อันนี้เว่าถึงว่าโอ้เป็นยังมันบ่เน่าเอาเขามีตู้เย็นดิ ตู้เย็นนั้นปั๊บ อุณหภูมิให้มันทุเรียนมันอยู่ในอุณหภูมิซ้ำนั่นตลอด มันจะคอยบ่ม เนาะก็บ่โดนเด้ อันคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งนี่ ไล่นะยี่สิบสี่ชั่วโมงมันฮอดชายแดนจีนโลด สิบสองชั่วโมงมันฮอดชายแดนลาว อีกสิบสองชั่วโมงมันฮอดชายแดนจีน เขาต่อต่อกันเลยเด้ ฮอดชายแดนจีนแล้วเขาก็เอาขึ้นรถไฟ ส่งไปมาเก๊าส่งไป ฮ่องกงหรือว่าส่งไปเซี่ยงไฮ้ส่งไปปักกิ่ง เรียบร้อยในในมือหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็อีกบวกอีก ก็สิแม่นมองยี่สิบสี่ชั่วโมงสองมือฮอดพอดีหมักทุเรียนทันสุก เขาเจ้าไปมันอาจจะห้าม ห้ามหมายถึงมันแก่มั้งแก่ดิบแข็งๆไว้ตั้งแต่ หลังจาก อาบน้ำยาทาน้ำยาแล้วคอยโบมโบมโบมแล้ว อีกสองมือมันฮอด นั่นนั่นนั่น มาเก้าฮอดเซี่ยงไฮ้ฮอดปักกิ่งนะพอดีสุก คันเกินนั่นไปก็ถือว่าสุกเที่ย สันเดพอดีงามเด้เขาบอก พอดีงามเป็นตะกิน ทุเรียนนี่คนจีนนี่ถือว่านิยมหลาย เขาเจ้าถือว่าทุเรียนเป็น เป็นประเภทอาหารที่ว่า ดีต่อสุขภาพ ทั้งผิวงามทั้งยังเอาเพศยังได้บดยังจักกินนั่นเอาดมกินมันก็ขอเพียงได้ดมกินมันก็ได้บางคนนะ ใส่อาหารกินดิบก็ได้ กิน อันนั้นสุกก็ได้แล้วกินสุกที่เทียหันก็ได้เด้เอาไปเฮ็ดได้หลายแบบเด้ ประกอบกับอาหารนะ คนนั่นจีนนิยม นิยมความหอมของมันเด้ ได้ดมกินมันก็ได้แล้ว แล้วก็หมักทุเรียนนั่นประเทศอื่นนั่นก็บ่ ได้คุณภาพเท่าของไทย ทุเรียนลาวก็บ่ได้คุณภาพบ่ได้โรงเรียนปักซอง แต่บักทุเรียนจันทบุรีกับบักทุเรียน ชุมพรทุเรียนทางภาคใต้ เท่านั้นถึงค่อยได้คุณภาพหมอนทองเขาเขาเจ้ามักหมอนทอง เพราะว่ามันกินมันหอมถ้าชื่อว่าข้าพเจ้าเขาว่าเหม็นมันหอมกินมันแห้ง หมอนทองนี่นะ ก็พันธุ์มันดีนวดมันใหญ่ ถือว่าได้คุณภาพว่าท่านเอาไป เอาตอนนี้สิมาฮอดด่านแล้วข้าพเจ้าก็สิได้ยุติเท่านี้เนาะ หนองคายอะไรนี่นะ เลี้ยวขวาไปท่าบ่อไปสีเชียงใหม่ ตรงไปเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว